สวัสดีค่ะ พบกับนิทานเพื่อนรัก เรื่องลูกแมวขี้เซากันนะคะ ลูกแมว9ตัวกำลังนอนหลับ มาช่วยกันนับสิคะว่ามีกี่ตัวละคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวค่ะ เมียว ลูกแมว1ตัวตื่นแล้วล่ะ มีลูกแมวกำลังนอนหลับกี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8ใช่แล้วค่ะ ลูกแมว8ตัวกำลังนอนหลับ ลูกแมว1ตัวเดินไปแล้ว ลูกแมว8ตัวนอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ เมียว เมียว ลูกแมว2ตัวตื่นแล้วล่ะ มีลูกแมวที่กำลังนอนหลับกี่ตัวเอ่ย ช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5 6ใช่แล้วค่ะ ลูกแมว6ตัวกำลังนอนหลับ ลูกแมว3ตัวเดินไปแล้ว ลูกแมว6ตัวนอนหลับปุ๋ย เมียว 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 ลูกแมว3ตัวตื่นแล้วล่ะ มีลูกแมวที่กำลังนอนหลับกี่ตัวเอ่ย1 2 3ลูกแมว3ตัวกำลังนอนหลับ ลูกแมว6ตัวเดินไปแล้ว ลูกแมว3ตัวนอนหลับปุ๋ย1 2 3หลับสบายเลยนะคะ เมียว เมียว ลูกแมว2ตัวตื่นแล้วล่ะ มีลูกแมวที่กำลังนอนหลับกี่ตัวเอ่ย1ตัวนะคะ ลูกแมว1ตัวกำลังนอนหลับ ลูกแมว8ตัวเดินไปแล้ว ลูกแมว1ตัวนอนหลับปุ๋ย สบายเลยนะคะ เมียว ลูกแมว1ตัวตื่นแล้วล่ะ ลูกแมว1ตัวมองไปรอบๆ มองทางซ้ายทางขวาด้วยนะคะ ดูสายตานางนะคะ ลูกแมว1ตัวเดินไปแล้ว ลูกแมว9ตัวเดินไปที่ไหนกันนะ เด็กๆคิดว่าไปไหนกันคะ ให้ทายค่ะ ค่ะ ลูกแมว9ตัวกับแม่แมว1ตัว แมว10ตัว เป็นครอบครัวที่น่ารักจังเลย น่ารักเหมือนเด็กๆเลยนะคะตอนเด็กๆก็ชอบกินนมแม่เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ เด็กๆช่วยกันนับลูกแมวทุกคนด้วยนะคะสำหรับชั้นอนุบาล3อย่าลืมมารับหนังสือด้วยนะคะใครที่ลืมมารับหนังสือนะคะบ๊ายบายค่ะ